ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมใครสนใจซื้อขายรหัสเกม FIFA เกม ROV นะครับผมมีคนนี้มาแนะนำนะครับผมแอดฟินนะครับผมซื้อขายรหัส FIFA และรหัส ROV นะครับผมเครดิตแน่นๆนะก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเลยนะครับผมโอเคตอนนี้ไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online 4 นะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมาจัดทีมกันนะครับผมเป็นทีมเปิดโหม่งนะครับผมก็ภายในงบที่จะจัดนะครับผม819 ล้านนะครับผมก็ เป็นทีมที่น้องเจ้าของ ID นะครับอยากได้เอาไปเปิดโหม่งนะครับผม <laughs> เขาบอกชอบสไตล์เปิดโหม่งเนาะก็จัดให้เขาเลยนะครับผม โอเคก็ก่อนจะไปจัดกันนะขอบคุณ ID ที่ส่งมาทางเพจด้วยนะครับผมน้องคนนี้เลยนะ โอเคเดี๋ยวไปดูนักเตะที่เราจะ จัดกันเลยดีกว่านะเปิดโหม่งนะไป โอเคนะครับผมก็นักเตะ กองหน้าที่เราจะเอาไปเปิดโหม่งนะครับผมก็เป็นนี่เลยนะ FWST สูง 190 ขึ้นนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับเล่นเปิดโหม่งก็ต้องมี power header นะครับผมก็ ส่วนสูงนี่190 ขึ้นนี่น่าจะโอเคกว่านะครับผมไปค้นหาไปเลย ก็มีเล็งไว้แล้วอยู่2ตัวนั่นคือแทมมี่อับราฮัมนะครับผมกับโรเมลูลูกากูนะคือ2ตัวเนี้ยมันทั้งหม่งได้และหาช่องวิ่งมีความเร็วทะลุช่องได้เข้าใจปะ <laughs> พูดใครวะ <laughs> โอเคนะครับผมเนี่ยทั้ง2ตัวนี้คือมันมีความเร็วไงแล้วมันก็หม่งได้นะครับผมก็มันก็เลยน่าใช้นะก็ตัวอื่นก็คือหม่งได้นะปีเตอร์เขาอิบบาจีลูอะไรงี้บาสโดส มันหม่งก็จริงนะครับผมแต่ว่า เอาแบบทั้งหาช่องได้แล้วก็หม่งได้นี่มันจะเป็นนักเตะที่โอเคกว่านะครับผมไม่ใช่ว่าหม่งได้อย่างเดียวแล้วแบบวิ่งช้าๆอย่างชีลูอะไรเงี้ยคือได้แค่หม่งอะไรประมาณนี้นะโอเคนะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็นี่เลยนะเป็นนักเตะที่เราจะจัดกันนะครับเปิดหม่งนะก็เน้นที่ กองหน้า2ตัวนะครับผมเป็นแทมมี่อับราฮัมกับโรมาลูลูกากูนะครับผมเปิดหม่งดีทั้งคู่นะโอเคเดี๋ยวไปเริ่มซื้อกันที่ตัวนี้ก่อนเลยนะครับผมเป็นหลุยส์ฟิโก้นะครับผม เอาตัว stat เยอะสุดดีกว่านะครับ <laughs> โอเคนะ จะเปิดบอลนะครับผมก็ต้องเป็นปีกก็ต้องเป็นหลุยส์ฟิโก้แน่นอนนะปีกขวานี่โอ้มี Early Cross เทพเจ้าสายเปิดนะครับผมสำหรับหลุยส์ฟิโก้นะ ความเร็วนู่นนี่นั่นก็ถือว่าใช้ได้เปิดบอล102นะยิงโค้ง89ไม่สำคัญนะครับเพราะเขามี Early Cross นะครับผมโอเคเดี๋ยวจัดไปเลยดีกว่านะหลุยส์ฟิโก้เปิด เอาเป็นปีกขวานะเอาไว้เปิดนะครับ ป่าหลุยส์ฟิโก้นะครับ มาที่ปีกซ้ายนะตัวเปิดนะครับก็เป็นพาเวลนันเวดนะถนัด2เท้าและเป็นตัวที่เปิดโคตรดีนะครับผมก็ นะเปิดบอล99 มี Early Cross นะเป็นตัวที่ เขา นิยมใช้ไปเปิดโหม่งกันนะครับผมก็จัดไปเลยนะครับพาเวลเนตเวด ป่ะจริงๆปีกสองข้างนี่คนเราจะไม่เอาเน็ตเบดหรือนี่ก็ได้นะหรือฟิโก้ก็ได้นะแต่ถ้าจะเน้นเปิดจริงๆก็ต้องเป็น2ตัวนี้นะครับผม โอเคเนาะ มาที่เดี๋ยวเอากองหน้าก่อนนะครับผมเป็นโรมาลูลูกากูนะก็ทั้งมีความเร็ว ทั้งเปิดหม่งได้นะทั้งมีหม่งบอลดีนะครับผมก็เป็นตัวที่น่าใช้นะครับสำหรับลูกากู โอเคจัดไปเลยบวก1พอนะครับป่ะ โรมาลูลูกากู นะครับตัวอีกตัวหนึ่งเป็นทามี่อับราฮัมนะก็ สูง 196 นะครับมี header ด้วยแล้วก็มีพลังแฝงที่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับอับราฮัมนะ โอเคจัดไปเลยนะจบสกอร์102นะมงบอล97ก็ถือว่าใช้ได้ความเร็วก็มีนะครับ95นะครับ ทามี่อับราฮัมเดี๋ยวตั้งวงหนึ่งไว้ดีกว่า ป่ะ โอเค ซื้อหน้ากับปีกเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปดูกันที่ กองกลางนะแผนนี้เราจะเล่นเป็นแผน 4114 นะครับผมก็ เอาเป็นมิคาเอลบัลลักไปเล่น CM นะครับเอาขึ้นไปหม่งด้วยนะครับผมแล้วก็ยิงไกลดีด้วยนะสำหรับบัลลักปีฮอตนะครับพลังการยิงแล้วก็ยิงไกลก็ขึ้น100 up นะครับผม โอเคเนาะมงบอลนี่เท่าไหร่วะเนี่ยมงบอล 99นะครับกระโดด 89ก็ไม่สำคัญแต่มงบอลเยอะนะครับผมโอเค เอาขึ้นไปมงด้วยนะสำหรับบัลลักไปเลย โอเคมิคาเอลบัลลักนะครับ กลางรับนะครับผมคือมันเป็น 414 เนาะกลางรับจะเป็นตัวเดียวนะที่ต้องวิ่งตัดเกมนะก็เลยเอาเป็นซิโซโก้เลยแล้วกันนะปี 19 UCL นะครับมีความเร็วและตัวใหญ่คือตัวเนี้ยเราจะเอาวิ่งไล่ตัดเกมนะสไตล์ คล้ายๆกองเต้นะแต่ว่าตัวมันใหญ่กว่านะครับผมก็เลยนั่นแหละเอาเป็นซิโซโก้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวซื้อบวก1ไว้เดี๋ยวไปตีบวก5นะครับซิโซโก้ไป โอเคมาที่ กองหลังนะครับผมเป็นเลโอเฟอร์ดินานด์นะครับ ปีนี้เลยนะก็คือเวลาเราเปิดหม่งใช่ไหมเขาก็ต้องแบบเฮ้ยมึงเปิดอะกูเปิดคืนดีกว่าอะไรอย่างนี้นะก็เลยหาตัวที่มันมี power header นะมันกันเขาเปิดหม่งมั่งนะครับผม อาจจะไม่สูงมากนะ189ก็ถือว่าใช้ได้นะแต่ว่ามี header ก็ช่วยได้นะครับผมสำหรับเฟอร์ดินานด์นะความเร็วด้วยนะ95เลยนะปีฮอต โอเคเดี๋ยวตั้งบวก1ไว้นะเฟอร์ดินานด์ ไป นะครับอีกตัวหนึ่งเป็น โคนาเต้นะครับ PNG นะตัวนี้บอกเลยนะครับสูง194หนัก95มีความเร็วด้วย100นะมี header ด้วยนะครับก็ช่วยเกมรับได้นะมงบอลนะครับผมโอเคเนาะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้เข้าปะทะ101เลยนะครับผมไปโคนาเต้ซื้อบวก1ไปเดี๋ยวไปตีเอาที่หลังนะ ไปโคนาเต้ โอเคนะครับ มาที่แบ็กซ้ายนะเป็นฮองชูนะครับผมตัวนี้ก็ ถือว่าเป็นตัวที่โอเคนะ stat โอเคนะ FP 8นะครับมีความเร็ว speed ต้นนะมีเลี้ยงบอลเร็วแล้วก็มี Early Cross ด้วยนะครับผมก็ ช่วยเปิดหม่งได้อีกหนึ่งตัวนะครับผมโอเคเดี๋ยวซื้อบวก1ไว้แล้วกันเนาะฮองชูเดี๋ยวไปตีบวก5นะครับป่ะ ตัวหนึ่งเป็นแบ็คขวานะเอ็ดวินซูล่านะครับผมก็ ตัวนี้มันถือว่าใช้ได้นะมีความเร็วที่เยอะมากเลยนะแล้วก็รูปร่างก็ถือว่าไม่ตัวเล็กนะสูง178หนัก80นะครับผมก็ตัวนี้เลยนะครับเป็นแบ็คขวาเดี๋ยว บวก1นี่มันไม่มีขายนะเดี๋ยวซื้อบวก4ไปแล้วกันเดี๋ยวไปตีบวก5เอานะครับจะได้ลดงบไปด้วยนะครับผมโอเคเอ็ดวินซูล่า ไป มาที่ผู้รักษาประตูนะทีโบกูตัวนะปี 19A เลยนะครับบวก5นะจะซื้อมาตีก็ stat มันก็เยอะนะครับผมก็เอาเป็นตั้งไว้ดีกว่านะ กูตัวนะครับผม101นะครับ109 ล้านนะก็ถ้าไม่ได้ยังไงเดี๋ยวซื้อไปตีบวกเอาแล้วกันนะครับผมโอเคกูตัวปี 19A ตัวนี้ถือว่าเหนียวเลยนะครับ ไป โอเคนะครับผมงบเหลืออยู่175 ล้านก็พวกนี้คือเอาไว้ตีบวกนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีน่าจะทีมเลยนะครับขอไปตีบวกก่อนนะโอเคไป โอเคนะครับผมก็ได้ไปตีบวกนักเตะแล้วก็จัดนักเตะเข้าทีมกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ full team เปิดโมงของเรานะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ไปตีนี่ซิโซโก้นี่คือแบบบวก5นี่คือครั้งเดียวนะครับ <laughs> เขาเรียกว่าไง งบมีจำกัดแค่ตีขึ้น5ครั้งเดียวนะถ้าขึ้น5ครั้งเดียวนี้ไม่ได้คือจบเลยนะซิโซโก้แต่มันติดนะครับก็ทำให้ โอ้โหคุ้มมากเลยนะซิโซโก้บวก5 300กว่า M นะซื้อมา 16M เท่านั้นนะครับผมโอเคเนาะประมาณนี้นะ ทีมเรานะครับเปิดโหม่งนะปีกซ้ายเป็นเน็ตเวดปีกขวาเป็นฟิโก้นะครับหน้าคู่เป็นลูกากูอับราฮัมนะครับผม หน้าต่ำนะครับ CM นะครับเป็น บัลลักนะครับกลางรับเป็นซิโซโก้นะวิ่งไล่นะครับผมแบ็กซ้ายฮองชูแบ็กขวาเอ็ดวินซูล่านะครับกองหลังก็เป็นโคนาเต้กับเฟอร์ดินานนะครับผมผู้รักษาประตูเป็นตีโบกูตัว 19A บวก5นะ stat ที่ถือว่าใช้ได้เลยแล้วตัวสูงตัวโกงด้วยนะครับผมก็น่าจะเหนียวเลยนะสำหรับทีบัวคูตัวนะครับผมมูลค่าทีมตอนนี้นะครับอยู่ที่ 1,182 ล้านนะจากตอนแรก 800 ล้านนะครับผมโอเคเนาะ เดี๋ยวไปดูกันที่ team color เลยนะครับมีเชลซี4คนนะลูกากูอับราฮัมบัลลักแล้วก็คูตัวนะครับผม โอเค single club แล้วก็ stat ตีบวก5นะครับ4ตัวพอดีนะครับโอเค ไปดูกันที่แท็กติกนักเตะกันต่อเลยนะครับประมาณนี้นะแผนเปิดโหม่งเอาบัลลักนี่ให้มันขึ้นไปด้วยนะให้เป็น ทะลุช่องไปยังก่อเกียรโทษเมื่อมีการโยนบอลนะครับผมบัลลักก็ขึ้นไปหม่งด้วยนะครับ <laughs> เพื่อมีโอกาสขึ้นไปนะโอเค แท็กติกทีมนะครับใช้อันนี้เลยนะ False Nine นี่ชื่อเท่ <laughs> นะครับตั้งเป็นเปิดบอลร้อยนะครับผมใช้แผนของที่เล่น มหาเทพลิเวอร์พูลนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะ โอเค บทบาทนักเตะกัปตันทีมนี่เอาเป็นบัลลักไปเลยนะครับผมมีคนเดียวลูกโทษเป็นใครดีเป็น ลูกากูแล้วกันเนาะเตะมุม เอาเป็นเน็ตเวทนะครับ อีกข้างหนึ่งเป็นฟิโก้ไปนะครับ ฟรีคิก ฟิโก้ยิงดีสุดนะเฮ้ยบัลลักก็ยิงดีด้วยนะครับเอาฟิโก้ไปดีกว่านะครับ ฟรีคิกระยะไกลเอาเปิดเข้ามาก็เป็น แบ็คไปแล้วกันเป็นนี่ดีกว่าฮองชูดีกว่านะครับโอเค เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะผมว่า full team เปิดโหม่งของเรานะครับผมจะออกมาเป็นยังไงไปดูกันเลยไป โอเคนะครับผมก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะมาดูกันว่าทีมที่เราจะเปิดโหม่งกันนะครับผม จะออกมาเป็นยังไงนะจะเปิดยับยับหรือเปล่านะครับผมมาดูกัน แต่ตัวขนาดนี้นะต้องเปิดยับแน่นอน มา ซิโซโก้โอเคยังได้อยู่ ลูกากู ทำช่องมาแล้วไปให้ลูกากู บี้มาเพื่อน เอ็ดวินซูล่า เอาบัลลักลงไปนู่นเลย <laughs> บัลลักต้องยืนสูงกว่าเดี๋ยวเพื่อน โอเคบัลลักเฮ้ยจิ้มไม่โดน ลางหลุดฮองชู ฮองชูเฮ้ยตัวนี้เป็นแบ็คที่ใช้ได้อยู่นะครับแนะนำเลยนะฮองชู อับราฮัมเห็นลูกากูวิ่งครับผม ไม่ต้องเปิดโหม่งกันแล้วทีนี้ เฮ้ยโอ้โหใช่ไอ้นี่ ซิโซโก้โอเค ลูกากูออกมาให้ฟิโก้ โอ้ยจุดโทษดิครับโอ้โห ไม่ได้ด้วย มันบังเหลี่ยมในกรอบมันต้องได้ลูกเนี้ยอะไรวะนั้น อ๋อโหไม่มีใครเอาบอลเลยโอเคลูกากูได้อยู่ พาวเวลนันเวท เข้าในเลยเพื่อน โยนไปให้ แทมมี่โอ้โหได้อยู่ได้อยู่ได้เต็มมุม มาให้หลุยฟิโก้เห็นแล้วโอ้โหแม่งโยนติด มาให้ซิโซโก้ยิงแม่งเลยฮาร์วอลเล่ <laughs> ขอเปิดหนึ่งๆสักลูกดิ มันเปิดได้นะแต่มันไม่หม่งกันดีๆสักทีนะครับ เอ็ดวินซูล่า โอ้โหไม่เอ้ยให้ช้าไปนิดได้อยู่ได้อยู่ ลุยฟิโก้ โยนเข้าหัวลูกากูโอ้โหซ้ำ ลูกากูโอ้โห โอ้โหเกือบได้ เคเลอร์นาบาส2เซฟไม่ได้2เซฟเซฟหนึ่ง อีกเซฟโดนหัวเอ้ยโดนคานเต็มหัวอับราฮัมครับผม1-0แล้วแทมมี่โคตรสูงนะครับตัวนี้ ไม่ใช่สูงอย่างเดียวมงดีด้วยนะครับผมแล้วก็หาช่องดีด้วยนะมีความเร็วสุดยอดนะตัวนี้นะครับอับราฮัม ดูดิเต็มหัวเลยนะครับ 1-0แล้ว ซิโซโก้ อับราฮัมชิงกับบัลลัก มา คืนมา แบ็กเติมครับเอ็ดวินซูล่า วิ่งไปดิโอ้โหมึงตัวเปิดเพื่อนสวยหลุยส์ฟิโก้ โยนไปให้ลูกากูครับผม 2-0 นี่มันเปิดมงของจริง <laughs> สุดยอดต้องอย่างนี้ดิวะนะครับผม 2-0 อย่างรวดเร็ว มันเข้าแก๊ปแล้วไงมันก็เปิดรัวๆเลย <laughs> มาฮองคิว พาเวลเนตเวด ชิงมาก่อนซิโซโก้ ลูกากูออกข้างไปแล้วครับมีอับราฮัมอยู่ข้างใน มันต้องโยนโอ้โหดูโยน <laughs> ลูกากูมันก็มี stat เปิดบอลทำไมมันโยนอย่างนั้นวะนะ เอ็ดวินซูล่า จิ้มโอ้โหว้าว ชน เอาแล้วไคฮาวเวิร์ด คึง 2-3 ที ซิโซโก้มาแล้วครับ ยัดมานี่เลย ลูกากู อับราฮัม เห็นแล้วเน็ตเวทโอ้โหไม่เอ้ยจ่ายติด เฮ้ยโอเค ออกไปให้เน็ตเวท ชิงมาก่อนเฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่เห็นแล้ว เห็นแล้วเราเห็นนายเราเห็นนายโอ้โหมงไม่ถึง เฟอร์ดินานด์ โอเคบัลลักอ่านเกม มา ซิโซโก้ ตักไปให้พาเวลเนตเวทครับหลุดมาลูกนี้ ลิงแม่นๆเข้าหัวโอ้โหไม่ต้องไอ้นี่แล้ว ย้อนมาให้ฟิโก้ยิงโอ้โหไม่ได้ ซิโซโก้สวยงาม โอเคครับผมจบเกมไปนะ2-0นะ header นะครับผมทั้ง2ลูกเลยนะครับผม โอเคก็ถ้าใครชอบใจคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์นะผมกด Subscribe และที่สำคัญนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้นะครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้เป็นประมาณนี้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับผม
Upside down.